ผ่านไปแล้ว 58 วันสำหรับโครงการกิจกรรมรักการอ่านของสภาผู้ว่าการไลออนภาครวม 310 ประเทศไทย เรามีเวลาทำกิจกรรมนี้เพียงแค่ 365 วันเท่านั้นเอง สิ่งที่ดีงามนี้เป็นโอกาสของเราที่จะได้ทำกิจกรรมดีๆ ส่งมอบต่อเป็น Legacy Project ให้กับคณะกรรมการบริหารรุ่นต่อไปได้สานต่อ และเสริมจากสิ่งที่เราทำให้เกิดผลสำเร็จมากยิ่งขึ้น กิจกรรมที่เราจะได้ทำในปีบริหารนี้ก็คือว่าให้กลุ่มบุคคลทั่วไปได้สร้างคอนเทนต์เรื่องราวเกี่ยวกับจิตอาสาในวิถีของไลออน แล้วทำคลิปสั้น 5-10 นาที ลงไปในสื่อออนไลน์ที่ท่านมีอยู่ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok คนหนึ่งจะส่งกี่ผลงานก็ได้ แต่เราจะดูที่ยอดไลค์สูงสุด เพื่อที่จะมอบรางวัลให้กับท่าน ที่ชนะจะได้เงินสด 50,000 บาท ในวันประชุมใหญ่ของไลออนสากลภาครวม 310 ประเทศไทยที่จังหวัดตรัง ผลงานของท่านจะไปปรากฏในการประชุมใหญ่ โดยมีสมาชิกไลออนสากลภาครวม 310 ประเทศไทย ทุกคนที่เข้าไปร่วมประชุมกันที่นั่น เห็นผลงานของท่าน และประทับใจไปด้วยกัน ท่านรู้ไหมครับว่าโครงการรักการอ่านเป็นพื้นฐานของผู้นำที่ดี เป็นพื้นฐานของผู้ประสบความสำเร็จที่ดี มีข้อมูลจากการอ่าน มีข้อมูลจากทุกรูปแบบมากพอจึงสามารถที่จะกล้าปรากฏตัวไปที่ชุมชนไหนก็ได้ เพื่อที่จะสื่อสารบอกต่อกับบุคคลทั่วไปว่าไลออนสากลคือองค์กรจิตอาสา โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน สิ่งที่เราทำก็คือว่าให้โอกาสสำหรับผู้ที่ต้องการโอกาสต่อยอด เพื่อที่จะเป็นทักษะและเป็นเครื่องมือที่ดีในการใช้ชีวิตต่อไปในอนาคต เชิญชวนทุกท่านนะครับ ส่งข้อมูล ส่งคอนเทนต์ต่างๆ เข้ามาเยอะๆ เพื่อที่เราจะได้เกิดความประทับใจและมั่นใจในกิจกรรมดีๆนี้ และจะได้เป็นโมเดลที่ดีในปีบริหารต่อไปได้ทำกิจกรรมนี้ต่อไปเรื่อยๆ สวัสดี